สวัสดีครับ ความรวยวันละคลิป EP ต่อไป EP นี้เรามี 5 ไอเทมนะครับ เอามาฝากกันนะ เพื่อเพิ่มไปยัง loot filter ของแต่ละท่านนะครับ ราคาค่อนข้างดีเลย จริงๆ 4 โทษทีนะครับ มันมี unique อยู่ชิ้นหนึ่งนะ Blade Lord Harbor อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแพงนะครับ นะอันนี้ไม่ต้องบอกนะครับ อย่างแรกนะครับ มีดนะครับ mod crit multi tier 7นะครับ อันนี้เนี่ยถ้า mod ประกอบร่วมนะครับ ดูเป็น mod ที่เข้าท่านะครับ แล้วก็ forging potential สูง ราคาดีดไปเกิน 10 ล้านแน่นอนนะครับ ก็ นะมีด crit multi นะครับ tier 7นะฮะ10 ล้านนะรอดูกันไว้นะครับ อันต่อมานะครับจะเป็น combination นะครับของ เลือดลดเปลี่ยนเป็นวอร์ดนะครับ mod ดี mod เดิมนะครับ tier 5 ขึ้นไปนะครับ บวกกับ Necrotic Resist หรือบวกกับ Cold Resist ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น tier 7นะครับ ขอแค่มี 2 อย่างนี้ แล้วเป็น item Exalt นะครับ ก็ขาย base ไปเลยประมาณล้าน 2 ล้านนะครับ ถ้า mod อื่นดีกว่านี้ก็จะแพงกว่านี้เนาะแต่ของผมมันเป็น Minion Damage กับ Poison Resist ซึ่งไม่ค่อยดีนะครับ ก็ นะเรียบร้อยนะครับ ประมาณ combination นี้เลย อันต่อไปนะครับ แหวน Int tier 7 อันนี้นี่คือยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ แล้วก็แหวน Int tier 7เนี่ยเขาใช้กับพวก Stack Ward อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Cold Resist นะครับ หรือแม้กระทั่ง Necrotic Resist นะครับ มีราคาแน่นอน แหวนเนี่ยจริงๆ หลายๆ คนเขาไม่ใช้ unique กัน เพราะฉะนั้นถ้า base เป็น Move Speed นะครับ หรือเป็นแหวน Copper บวก Crit Chance บวก mod อะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์เนี่ยนะครับ บวกกับ Int tier 7นี่ 25 ล้านนะครับ ขึ้นไปได้มากกว่านี้นะ ถ้าไม่มี Cold Damage ซึ่งมันทำให้ล็อกบิวเนาะ มันจะขายง่ายกว่านี้อีกนะครับ แต่ Cold Resistance บวก Forging Potential สูงขนาดนี้ราคามันเลยแพงนะครับ ถ้าหลายคนมีแหวน Int tier 7ธรรมดา แต่ base แหวนเป็นแหวนอื่น ราคาอาจจะลดหลั่นลงไป เช่นเดียวกัน Forging Potential ต่ำ ราคาจะลดหลั่นลงไปนะครับ ถ้าได้มา Forging Potential สูงขนาดนี้นะไม่แน่ใจว่าจะ craft ยังไงนะ ค้างไว้ที่ 50 นะครับ มันทำให้ขายง่ายมากนะครับ 25 ล้าน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นเสื้อ Rogue นะครับ base บวกความถึกนะครับ base อะไรก็ได้นะ บางทีก็มี base บวกCrit Avoidance นะครับ อันนี้เป็น base บวก Poison Resist Cold Resist นะครับ mod เป็น Health Percent นะครับ 4 ล้านนะครับ ก็นะคลิปนี้จัดกันไปเยอะเลยนะ หวังว่าทุกคนจะหาของไปขายกันได้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ